บอนเลม่อนความสวยคือใบสวยนะคะ ก้านสวยค่ะเพื่อนๆ ไหลดกค่ะ คู่แข่งของบอนดำแบ็กเมจิกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ดอลล่าพามาดูความดกของไหล ของบอนเลม่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปติดตามชมคลิปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาชม ไหลของบอนเลม่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ คู่แข่งของบอนดำแบ็กเมจิกนะคะ คือออกไหลดกมากๆเลยนะคะ บอนเลม่อนที่ซื้อมา ช่วงปลายเดือนเมษายนนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เดือนกรกฎาก็สามเดือนแล้วนะคะ ซื้อมาตอนแรกเนี่ยสามใบค่ะ แบบก๋องแก๋งมากเลยนะคะ ขนาดก๋องแก๋งขนาดนั้นนะคะ ร้านต้นไม้คิดแม่ดอลล่าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ทีนี้แม่ดอลล่าก็เอามาปลูกแล้วก็มาดูแลตอนนี้ก็คือเขาแตกไหลให้แม่ดอลล่าได้เยอะนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ อยากให้ดู ทั้งที่ต้นก็ยังไม่ใหญ่มากนะคะเพื่อนๆค่ะ คู่แข่งกับบอนดำแบ็กเมจิกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไหลของบอนเลมอนนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีลักษณะเดียวกันกับบอนดำแบ็กเมจิกนะคะ ตามข้อของเขาเนี่ยจะเป็นรากนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ มีรากออกมานะคะ ถ้าลงดินรากตัวนี้ก็จะเกิด อ่า บริเวณข้อนี้ก็จะเกิดหน่อขึ้นมานะคะ บริเวณนี้ก็จะเกิดหน่อขึ้นมานะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆเขาก็จะลอยไปอย่างนี้เลย แม่ดอลล่าแยกใส่ถุงดำไว้แล้วสอง สองหน่อนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ รากเดินดีแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แล้วก็ตอนนี้ก็คือนางก็ออกมาอีกเนี่ย อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองนะคะ อันที่สามนี่ค่ะเพื่อนๆเนี่ย สามเนี่ยสี่กำลังออกอีกเนี่ยค่ะ คือคงจะแตกออกรอบ รอบโคนต้นนี่เยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ อือหือ ความสวยงามของเขาก็สวยทั้งก้านใบนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ความด่างของใบนะคะ กินไม่ได้ค่ะบอนเลมอนกินไม่ได้ <laughs> ปลูกไว้ชมเป็นอาหารตาได้อย่างเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะ ทีนี้แม่ดอลล่าก็จะ เอ่อตอนแรกนี้ไม่ได้หาที่รองก้นกระถางนะคะ แต่ด้วยความที่อยากให้ ไหลของเขานี่เกิดเยอะๆ เกิดเร็วก็เลย ใช้ที่รองก้นกระถางนี่มารองน้ำไว้เพื่อที่จะให้ดินของเขาเนี่ยชื้นอยู่ตลอดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ได้ผลนะคะ เขาแตก ไหลให้ ได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ นี่เลย ต่อไปก็ต้องหาที่ปลูกค่ะเพื่อนๆ หาที่ปลูกเหมือนบอนดำแบล็กเมจิกนะคะ นี่ค่ะ การปรุงดินเนี่ยปรุงดินสูตรไม้ใบทั่วไปเลยค่ะ ปลูกบอนได้นะคะ บอนชอบค่ะนะคะเพื่อนๆ ดินร่วนๆโปร่งๆ ปกติแล้วถ้า บางบางบาง ร้านนี่เขาแนะนำว่าให้ปั้นใส่ดินเหนียวนะคะ พวกบอน แต่แม่ดอลล่านี่จัดดินร่วนให้เขาเลยนะคะ ก็โตได้ค่ะเพื่อนๆ กัดสีสวยด้วยนะคะนี่ค่ะ บอนเลมอนนะคะเพื่อนๆ โดดเด่นที่ลายใบนะคะ โดดเด่นที่ก้านใบค่ะ ค่ะ ไม้ตระกูลบอนเนี่ยปลูกง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆ เอ่อเพื่อนๆอย่าถามศัพท์ทางวิชาการแม่ดอลล่านะคะแม่ดอลล่าไม่สนใจเลยนะคะ ศัพท์ทางวิชาการเนี่ย สายพันธุ์ไหนสปีชีส์ไหนมาจากโคตรเหง้าไหนเนี่ยไม่ไม่สนใจค่ะ รู้แต่ว่าเขาเป็นพืชตระกูลบอนนะคะ <laughs> คือพูดไปนี่ไม่มีสคริปต์เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ การปลูกก็ปลูกอย่างนี้แหละค่ะ ปลูก แบบ ไม้ใบทั่วไปนะคะ ปลูกเหมือนบอนกระดาษด่างขาวนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ก็ปลูกเหมือนกันค่ะ ได้ผลเหมือนกันนะคะ พวกตระกูลบอนต่างๆเนี่ยค่ะนะคะ นี่เลย ถ้าเพื่อนๆอยากเลี้ยงนะคะ ตั้งแม่แค่ต้นเดียวพอนะคะ แม่นอลล่าแนะนำให้ตั้งแม่แค่ต้นเดียวพอนะคะ ต่อไปก็จะได้ลูกได้หลานของบอนเลมอนอีกเยอะแยะเลยนะคะ ปลูกเป็นแผงเป็นแถวเป็นแนวเป็นดงเนี่ย อลังการงานสร้างมากเลยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยโชว์ความงามของเขาได้เต็มที่เลยค่ะ เพราะว่า ไม่มีใครมารบกวนเขาหรอกค่ะ <laughs> ให้ใครๆก็ไม่อยากได้นะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะโชว์ความงามของไม้ใบบริเวณห้องพักบริเวณบ้านของเราได้อย่างเต็มที่นะคะ สนุกสนานกับการปลูกนะคะเพื่อนๆค่ะ การเลี้ยงบอนเลมอนนะคะ แม่ดอลล่าก็จะจัดวางเขาบริเวณที่ได้รับแดดเป็นช่วงๆนะคะเพื่อนๆค่ะ คือ เขาจะได้รับแดดช่วงที่พระอาทิตย์ส่องลอด ร่มของต้นแคลงมานะคะ ก็จะได้รับแดดช่วงนั้นประมาณหนึ่งวันก็ได้รับ สักครึ่งวันนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้รับแบบรวดเดียวนะคะ รับเป็นช่วงๆนะคะ เสร็จแล้วก็ การให้น้ำก็ให้น้ำ วันละสองครั้งนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าฝนตกก็ไม่ให้ค่ะนะคะ ก็ให้เขากินน้ำฝนนะคะ การให้ปุ๋ยก็ให้ปุ๋ยเหมือนไม้ใบทั่วไปก็คือให้เดือนละครั้งหรือว่า เดือนครึ่งค่อยให้นะคะ ปุ๋ยที่ให้ก็คือให้ปุ๋ยคอกนะคะเพื่อนๆค่ะ แค่นี้ค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ พืชตระกูลบอนเนี่ยง่ายมากๆเลย นี่ค่ะ ความด่างของเขานี่สวยจริงๆนะคะเพื่อนๆสวยโดดเด่นเลยนะคะ สวยไปคนละแบบกับเจ้าบอนดำนะคะเพื่อนๆสวยไปคนละแบบกับ บอนกระดาษด่างขาวนะคะ คือบอนกระดาษด่างขาวเนี่ยสวยแบบหรูหราหมาเห่านะคะเพื่อนๆตัวนี้สวยแบบ เลิศๆนะคะเชิดๆนะคะสวยสวยอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะส่วนบอนดำนั้นสวยแบบ เอ่อลึกลับนะคะ ก็ปลูกผสมกันไปนะคะเพื่อนๆค่ะสวนก็จะ มีต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะ นี่เลยค่ะเขากำลังแตกยอดให้นะคะเนี่ย หลอดใบใหม่นะคะเพื่อนๆหลอดใบใบก็ออกเร็วค่ะ ไหลก็ออกเร็วนะคะเพื่อนๆ ซื้อมาตั้งแม่ต้นเดียวพอค่ะเพื่อนๆเต็มสวนแน่นอนค่ะนะคะ นี่เลยค่ะเห็นไหมคะ ต้นไม้ต่างๆเนี่ยกำลังฟอร์มมานะคะคืออันนี้เป็นรุ่นที่สองรุ่นที่สามที่เกิดจากต้นแม่นะคะเอาลงดินค่ะเพื่อนๆค่ะพอเอาลงดินแล้วเขาก็ เริ่มเจริญเติบโตนะคะอย่างบอนดำนี่เห็นไหมคะ ก็จะ ตั้งแม่ขึ้นอีกทีหนึ่งนะคะช่วงนี้ช่วงที่เขากำลังโตนี่บอนดำจะสวยมากๆเลยนะคะ ลายใบของเขานี่จะสวยมากๆเลยแล้วก็ เอ่อมีมนต์ขลังมากๆคือดำก็ดำดำจริงๆนะคะเพื่อนๆคือสวยจริงๆค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ ไม้ตระกูลบอนนะคะ และตระกูลอื่นก็มี มากมายหลายชนิดนะคะแม่ดอลล่าเนี่ย เลี้ยงแบบใครให้มาก็เลี้ยงค่ะ นะคะ แม่ดอลล่าแนะนำเลยนะคะสำหรับมือใหม่หัดปลูกต้นไม้นะคะเริ่มปลูกพืชตระกูลบอนก่อนนะคะเขาโตเร็วแล้วก็ทนด้วยค่ะเพื่อนๆจะได้มีกำลังใจในการปลูกต้นไม้ต้นอื่นๆนะคะปลูกบอนรอดปลูกต้นอื่นก็ต้องรอดนะคะเพื่อนๆค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะเลือกปลูกเลยค่ะทั้งบอนเลมอนบอนดำบอน กระดาษด่างขาวนะคะ ออดีบดำออดีบขาวมีให้เลือกเยอะแยะหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายชนิดนะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะเพื่อนๆค่ะ ปลูกเป็นงานอดิเรก ปลูก ไว้เล่นๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้ต้นไม้งามๆไว้สร้างภาพค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชม ความ ไหลดกหน่อดกของบอนเลมอนนะคะ ชมความด่างความสวยของบอนเลมอนค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม้ที่โตเร็วค่ะนะคะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ